สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเราช่องผู้ทำนายอนาคต อยู่กับช่องผู้ทำนายอนาคตแล้ว ในอนาคตเราเชื่อว่า Skibidi Toilet จะหายไป และ Roblox ก็จะหายไป เราจะมาทำการเล่นโหมด Endless Mode กันนะครับ อย่างแรก เราต้องวางตัวละครซึ่งใช่ ผมมีแค่ตัวเดียวที่ราคาหลักร้อย F Camera Woman วางราคาหลักร้อยโจมตีก็แรงแรง มาดูครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรออีกแป๊บนึง ขอโทษด้วยนะครับรออีกแป๊บนึงเน็ตมันช้าไปหน่อยอ่ามาละ อย่างแรกผมมีแค่สองร้อยวาง F หนึ่งตัว แล้วก็วาง F อีกหนึ่งตัวเผื่อมีตัวหลุด โอเค หลังจากนั้นค่อยเล่นไปนะครับ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น เราจะค่อยวางซันต้าทีหลังนะครับ ไม่ใช่ซันต้าสิซันตุ๊ด Cameraman เฮ้ยซันซันตุ๊ดครับซันตุ๊ดซันตุ๊ดอะไรนะซันตุ๊ด ที วี Man ใช่ไหมซันตุ๊ด ที วี Man ใช่ไหมโอเคซันตุ๊ด ที วี Man แล้วเดี๋ยวเราค่อยวางซันตุ๊ด ที วี Man นะครับมาเร็วๆหน่อย Toilet Toilet Skibidi bomb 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 yes yes ความรักก็เหมือน Skibidi ได้แต่ดอมดอมไม่ได้ yes yes อย่างตึงผมเจอไข่ไข่ไข่เดี๋ยวเราค่อยวางเซนตุ๊ดทีหลังแล้ววางก่อนวางเซนตุ๊ด ที วี Man ก่อนนะครับใครที่อยาก add เพื่อนผม add ได้นะครับ ชื่อตามนี้เลย เยอะแล้วนะครับในคลิปเดินมาเร็วๆหน่อย Skibidi bomb bomb yes yes Skibidi bomb bomb yes Skibidi bomb ได้นี่สองร้อยสองร้อยแต่ว่าผมดูไปแค่ได้สองร้อยโอเคเกมนี้จะได้ก็พอไปเลยใช่ไม่ใช่แล้ววางวางวางเส้นตุ๊ดปิดเครื่องกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวทีวีก็เสร็จแล้ว โอเค อืม ตอนนี้เราวาง Shield Cameraman ที่ damage อย่างเบาเบา เคาะมาเป็นกองเลยถ้าจะขนาดนี้ไม่เอากองตีรวมมาด้วยเลย สามร้อยแล้วอัปเกรด Shield Cameraman เฮ้มาแค่เสื้อเกราะเราอยู่ไหน ฮะคุณ Shield Cameraman เกราะคุณอยู่ไหน คุณ Shield Cameraman เกราะคุณอยู่ไส ผมเป็นคนใต้นะครับใครที่เป็นคนอิสลามฝากกดแชร์ด้วยครับ ฝากกดแชร์คลิปนี้ต่อต่อต่อไปด้วยครับผมเป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่ไฟเก่าเฮ้ยูทูบเบอร์หน้าใหม่ไฟแรงเฮ้ถูกแล้ว เล่นไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้อือหืออือหือ มากันเยอะขนาดนี้ไม่เอาสองตัวไปเลยล่ะ เอ้ยลืมเอฟข้างหลัง ไหวไหมวะ ไหวแหละ wave เจ็ดละ wave เจ็ดกับสามนาที ตังเร็วๆผมอยากได้ตังซาบาดีเด็กเต็กเต็ก ตอนนี้เวลาหกโมงห้าสิบเก้านาที ใครเป็นคนอิสลามปอซอกันหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดอนมาแล้วนะปอซอด้วย ได้บุญเยอะนะบอกไว้ก่อน Skibidi bidi bom bom yes yes Skibidi bidi bom bom yes มาเร็วๆเลย ว่าวงเราน้อยเกินไปวะ Skibidi bidi dop dop เย่เย่ ในระบบพอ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 สองคน เอ๊ะทำไมดีหน้าจอสีม่วงเนี่ย ปกติแหละ ไปกันเลยเราจะทำการ หาไข่กันต่อนะครับ เดือนปซใครใครอ่านอัลกุรอานบ้างส่วนผมนั่นแหละ ติดเกมเกินจะลืมอ่าน กีบีดีบีดีไปเร็วๆไปเร็วๆวางสามตัวเลยดีกว่า Titan Cameraman เราจะค่อยวางทีหลังนะครับอัปเกรด Titan Cameraman ใครที่ติดตามผมอยู่นะแต่เดี๋ยว ใครที่ติดตามผมอยู่นะครับยอดถ้ายอดไลค์คลิปนี้ถึง พันพันไลค์นะครับผมจะทำการแจก Elf Camerawoman แจกฟรีเลยอย่าลืม add เพื่อนผมด้วยล่ะเดี๋ยวผมไม่รู้ กีบีดีบีดีเอ้าบอสมาแล้วแค่หมื่นสี่สบาย ในใจ ไหวไหมวะเนี่ยมีแค่สามตัวกูน่าจะไหวแหละ อือหืออือหือโจมตีอย่างมันสวัสดีดักดักดักเลย ตอนนี้ทอยเล็ตก็เดินมาห้ามเลยห้ามเลยเฮ้ยมาเร็วๆหน่อย อืม บอสใส่แว่นด้วยเป็นไง บอสไม่ยิงอ่ะ อืออย่างแรงอย่างแรง พี่บ่าวแรงนี่พี่บ่าวแรง พี่บ่าวรุนแรง รุนแรงเกินไปไหมพี่บ่าว เราจะทำการไป ขาย ใช่ คุณฟังไม่ผิด เราทำการขายเพราะยังไงก็ไหวแน่นอน มีแค่สามตัวเนี่ย ลืม Elf Camera Woman ได้ไงวะ เราถึง wave ที่สิบเอ็ดพร้อมกับเวลาหกนาที นี่ อืมอืมชอบทำร้ายมาดีนะใช่ไหมทำร้ายครับ ตายอย่างไวและอย่างชอบเลยกู อืมอัปเกรดไป หน่วยรปภปภฟนะครับ เซนตุสทีวีแมน ห้าร้อยบาท ไม่มีตังค์ ตอนมีตังค์ไม่อัปเกรด ตอนไม่มีตังค์ไม่อัปเกรด What the hell ฆ่ามันฆ่ามันไปเลย อือหือ เสียงข้อสังกะสีชัดเจน บ่งบอกถึงความบรรลัย minigun แต่เดี๋ยวยิงตัวนี้นะ ยิงตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะ นะ ยิงนะ จะได้สะท้อน damage ไปหาเอง อืม เสียงข้อสังกะสีที่ไหนวะ อย่างแรงนี่ พี่บ่าวชอบ อย่างแรงเลยนี่ พี่บ่าวชอบ โอโอละน้องเศร้าพี่น้องนะพาบ้า เราจะทำการไปอัปเกรดเซนตุทีวีแมนกันต่อ เดินมาเร็วๆดิ โดนคอสังกะสีเป็นไง อืมเป็นไงล่ะ ผมเลยยังชอบตอนมันโดนข้อสังกะสีอ่ะ ผมจะอยู่ฝั่ง Skibidi Skibidi bidi bom bom yes yes Skibidi bidi bom bom yes Skibidi bom bom Skibidi Skibidi bom bom Skibidi bom bom เครือเครือ ตาอย่างสีเงี้ยเกีย ทุกคนคิดว่าไงดี วาง F Camera Man หนึ่งพันห้าร้อย หรือว่าอัพ วางวาง Titan Camera Man อัปเกรด Titan Camera Man หนึ่งพันห้าร้อย หรือว่าอัปเกรดพวกนี้ก่อน ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะ ยิงทีเดียวตุยเย่แน่นอน อัปเกรดรปภก่อนนะเอฟนะ ได้ครับป้าโอเคอัปเกรดรปภก่อน มาเร็วๆสิดีเจทอยเล็ต อัปเกรดตัวหน้าไฟแรงก่อนเลย เกราะแม่งเกราะทอง อือหือโดนโจมตีหนึ่งรอบอือหือ อือหือ ไม่น่าโจมตีเลย โจมตีปุ๊บตายปั๊บ ไหวชิวไหวชิว สบายแน่นอนอย่างนั้น เกราะหน้าอย่างเท่แต่เกราะหลังนี่สิทำไมกากกาก แมงมุมมาแล้วนะครับ ยังไงก็ไหวชิวไหวชิว ไปอัปเกรดก่อนดีกว่า อีกนิดเดียวก็ได้แล้วกดอัปเกรด นี่โล่ทองอีกตัวนึง เก็บตังค์สักแปดร้อยแล้วก็ไปอัปเกรดเซนตุสทีวีแมน เงาหงอยไม่แจ๊ะเซนตุส โอ้โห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  ทุกคนสงสัยใช่ไหมทำไมผมไม่วางเพิ่ม คุณดูตังค์ผมสิ ตังค์ผมเนี่ย หลักร้อยเอง จะให้ผมไปวางเพิ่มทำพรื้น ถามจริง บอสทอยเล็ตยังสู้ไม่ไหว ไหวชิว ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงหกนาทีแสบตาผมชิบหาย อืมตีอย่างเชื่องช้าพร้อมความเร็วอันสุดแรง ตีอย่างเชื่องช้าพร้อมความเร็วที่โคตรเร็วจี ฮะ ความตีตีด้วยช้าความเร็วสุดเร็วจี งงใช่ไหมล่ะ ก็เหมือนมินิกันนั่นแหละ ที่ได้แต่ยิงเขาแต่ไม่ได้ยิงใจของเขา แต่ไม่ได้ยิงในใจเขา จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ ที่บ่มีมองเย็บเจ็บให้เทนู ทำไมมันไม่ออกตรงนี้ แล้วก็ไหลลงไปวะ ไม่เข้าใจผู้ทำเกม จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ ที่บ่มีมองเย็บเจ็บใจแทนู อือหืออือหือ ขยันโจมตีก็โดนไปสิ ใครแม่งปืนลั่นแถวนี้ เสียงปืนอย่างดัง หนึ่งพันหกร้อยวางเลยไททัน ขอวางประมาณไหนดีทุกคนช่วยคนวางประมาณไหนดี ตรงนี้เหรอ แค่วางตรงนี้ก็จะได้สองวง ขอแค่ได้สองวงอ่ะขอแค่นั้นแหละ อัปเกรดขั้นแรกหนึ่งพันเก็บตังค์กันต่อครับ Mutant Toilet แค่หลักแสนนี่ไหวแหละไหวไหว ขอให้ไหวแหละแค่นั้นแหละ ขยันโจมตีสิ ขยันโจมตีสิ โจมตีมาอีก อัปเกรดไททัน ตอนนี้ก็ damage ห้าร้อย วงสามสิบ cooldown สองจุดศูนย์จุดสอง ตัวจิ๋วพาราได พาราไซทอยเล็ต โป้งครั้งเดียวแตก Mutant Toilet ดู Toilet โจมตีมาสิ Mutant โจมตีมาโจมตีมา ผมว่าเราควรจะเก็บมัน อื้อหืออื้อหืออย่างแรง โจมตีมาสิ อัปเกรดให้ตันไปโหลดตันแล้วมีปืนสองคู่ ออกมาเยอะๆเลยดูซาวทอยเล็ต ใช่ไหมทุกคนอ่านแบบนี้ใช่ไหม ใช่ไหมทุกคน เราจะตัดไปที่ wave ยี่สิบห้ากันต่อตอนนี้เราก็มาถึง wave ยี่สิบห้าแล้วนะครับ ดี เจ Toilet ก็ยังมาอยู่ เอาแล้วโจมตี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  สงสัยมันน่าจะไม่ชอบโจมตีตัวด้านหน้าแน่ๆเก็บไปนี่อย่างปืนซาบารีเด็กแท็กแตกเลย มีตังอยู่สองพัน อัปเกรดตัวนี้ดีกว่า มากันเยอะๆเลย Mutant Toilet มาเยอะๆเลย จะได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วทันใจซาบรีเด็กแน็กแล็กแน่นอน งั้น ถึง wave ยี่สิบหกแล้วเราจะตัดไป wave สามสิบห้ากันต่อเลยนะครับ